วัดเซียงขวน หรือที่รู้จักกันในชื่อสวนวัฒนธรรมเซียงขวน ไม่ไกลจากตัวเมืองหลวงเวียงจันทน์ ตั้งอยู่ห่าง ยี่สิบห้า กิโลเมตร จากเมืองหลวงเวียงจันทน์ ในทุ่งหญ้าริมแม่น้ำโขง ซึ่งอาจเรียกได้ว่าเป็นวัดที่มีรูปปั้นมากมาย สวนพระพุทธเศียรมีพระพุทธรูปฮินดูและพระพุทธศาสนามากกว่า สองร้อย องค์ อุทยานพระพุทธรูปเซียงขวัญ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านตำบลหาดใหญ่ นครหลวงเวียงจันทน์ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มันถูกสร้างขึ้นในปี พันเก้าร้อยห้าสิบแปด โดยหลวงปู่บุญเหลือ รูปปั้นทำจากคอนกรีตเสริมเหล็ก รูปปั้นมีอายุหลายทศวรรษ มีประติมากรรมของมนุษย์ พระเจ้า สัตว์และปีศาจ และมีประติมากรรมมากมายของพระพุทธเจ้า ตัวละครของความเชื่อทางพุทธศาสนา และเอกลักษณ์ของตำนานของชาวฮินดู รวมถึงพระอินทร์ พระนารายณ์ และประติมากรรมเหล่านี้น่าจะเกิดจากคนไร้ฝีมือ ภายใต้การกำกับดูแลของหลวงปู่บุญเหลือ รูปปั้นที่โดดเด่นอย่างหนึ่งคล้ายกับฟักทองยักษ์ ภายในนั้นมีสามเรื่องที่แสดงถึงสามระดับ เช่น นรก โลก และสวรรค์ ผู้เข้าชมสามารถเข้าไปด้านในซึ่งเป็นปากปีศาจ หัวมีความสูงสามเมตรหรือ เก้าจุดแปด ฟุต และปีนบันไดจากนรกสู่สวรรค์ แต่ละเรื่องราวมีรูปปั้นวาดภาพในแต่ละชั้น ที่ด้านบน นี่คือจุดชมวิวของสวนวัฒนธรรม มองเห็นทั่วบริเวณทั้งหมด พระพุทธรูปปางไสยาสน์เป็นพระพุทธรูปที่มีความยาว สี่สิบห้า เมตร พระพุทธรูปนี้เป็นที่ชื่นชอบมากที่สุดในสวนสาธารณะ มันหมายความว่า ปางปรินิพพาน เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ระลึกถึงการเสด็จขันธปรินิพพานของพระพุทธองค์ เป็นการเตือนใจให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท พระพุทธรูปปางวลัย ความหมายของมันคือ เมืองทางกายภาพของมนุษย์ ซึ่งประกอบด้วยหกสัมผัส เช่น ตา ลิ้น จมูก ร่างกาย และหัวใจ ประตูสู่ฟักทองขนาดยักษ์แสดงถึงนรก โลก และสวรรค์ รูปปั้นที่น่าสนใจโดยเฉพาะคือฟักทองคอนกรีตขนาดยักษ์ประกอบด้วยสามระดับที่แสดงถึงนรก โลก และยังมีพระพุทธรูปขนาดเล็กภายใต้ฟักทองขนาดใหญ่ กบกินเดือน เราเรียกจันทรุปราคา หรือกบกินดวงจันทร์ ซึ่งหมายความว่าเมื่อดวงอาทิตย์ โลก และดวงจันทร์อยู่ในแนวเดียวกัน มันเกิดขึ้นในช่วงพระจันทร์เต็มดวง เมื่อดวงจันทร์ผ่านเงาของโลก จะเกิดคลาสปรากฏการณ์คลาส เด็กชายบุญเหลือมีความต่างจากเด็กทั่วไปคือ เป็นเด็กที่มีอุปนิสัยอ่อนโยน พูดจาอ่อนหวาน ซื่อสัตย์สุจริต โดยเฉพาะ มีความเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย ด้วยความเมตตาสูง รักต้นไม้ใบหญ้า รักเพื่อนฝูง มีจิตใจกว้างขวาง มีลักษณะเป็นผู้นำในหมู่เพื่อนฝูง ให้เกียรติผู้ที่มีอาวุโสกว่า โดยเฉพาะผู้สูงอายุ นอกจากนั้นยังเป็นคนที่หลงใหลในศิลปวัฒนธรรมหัตถกรรม การห่อผ้ามัดหมี่เป็นอย่างมาก เมื่อถึงวัยเข้าเรียน พ่อได้ส่งเข้าเรียนหลายแห่ง แต่เด็กชายผู้นี้ไม่สนใจในการเรียนแม้แต่น้อย ทุกคนก็พยายามทำทุกวิถีทาง ให้เด็กคนนี้ตั้งใจเรียนให้จนได้แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ ถึงขั้นบังคับลงเข็มลงไม้ลงมือ เด็กน้อยก็ยังไม่เอาถ่าน จนในที่สุดก็ต้องปล่อยเลยตามเลย เด็กน้อยบุญเหลือจึงได้แค่อ่านออกเขียน ก ข ค เท่านั้นเอง เด็กชายบุญเหลือพอได้อายุสิบสอง ได้ตัดสินใจหลบหนีออกจากบ้าน ออกซัดเซ่พเนจรไปตามสถานกรรม ค่ำไหนนอนนั่น เที่ยวหาความอบอุ่นและความเป็นธรรม เพื่อใช้เป็นที่พึ่งทางใจของตนเอง ไร้จุดหมาย การเดินทางของบุญเหลือคือการเดินขึ้นเหนือของลาวไปเรื่อยๆ จนไปถึงถ้ำแห่งหนึ่งของ ภูสันหนาว ซึ่งเป็นภูเขาอันมีอาณาเขตกว้างขวางแต่ไร้ผู้คนอยู่อาศัย จำเป็นต้องอาศัยผลไม้ผลมันกินเพื่อประทังชีวิต ที่ภูสันหนาวนั่นเอง บุญเหลือก็ได้พบกับอาจารย์ ซึ่งมีวิชาแก่งกล้ายิ่งนัก บุญเหลือจึงได้ร่ำเรียนวิชาศึกษาปฏิบัติธรรมกับอาจารย์ จนล่วงเวลาผ่านไปหกปี จากเด็กชายบุญเหลือก็กลายมาเป็นท้าวบุญเหลือ หนุ่มน้อยผู้มีความรู้ ความสามารถ สติปัญญาล้ำเลิศซึ่งในวัยนี้หายากที่จะทำได้ เมื่อถึงเวลาท้าวบุญเหลือจึงได้กราบลาอาจารย์ เพื่อนำความรู้ไปเผยแพร่แก่ท้องถิ่นและบ้านเมือง ซึ่งบางครั้งก็มีอุปสรรคมากมาย แต่ท้าวบุญเหลือก็ไม่เคยย่อท้อ จนเวลาล่วงไปจนท้าวบุญเหลืออายุได้สามสิบปี จึงได้เดินทางกลับมายังบ้านเชียงควน บ้านเกิดเมืองหาดทรายฟอม อยู่ได้แค่หกปี พ่อและแม่ของท้าวบุญเหลือก็ได้ถึงแก่กรรม ท้าวบุญเหลือก็เลยได้มรดกของครอบครัวทั้งหมดของบิดาและมารดา จากนั้นก็เลยได้ทำการบอกบุญ รวมกำลังทรัพย์ หาปัจจัยทั้งภายในประเทศและนอกประเทศ เพื่อทำการก่อสร้างวัดเชียงควน ภายหลังที่ประชาชนได้เลื่อมใสศรัทธาร่วมกันสร้างวัดเชียงควน ชาวบ้านเลยเกิดความเคารพเลื่อมใส เลยเรียกท้าวบุญเหลือมาเป็นหลวงปู่บุญเหลือจนถึงปัจจุบัน